สวัสดีค่ะ เย้ ยินดีต้อนรับสู่ติดเพื่อน Reaction
ติดเพื่อนเก่งมาก
<laughs>
วันนี้เรามา reaction ใครคะ
แน่นอนเราก็ต้องมา reaction พี่ซ
อืม JISOO JISOO
ู นะก็วันนี้เดี๋ยวพี่ซูเนี่ยก็มีโซโล่เดี่ยวของตัวเองแล้วเป็นแบบโซโล่แรกทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงแล้วเราก็เลยทำ
เพลงเออ
react นี้มาให้กับอ่าเขาเรียกว่านะชาว BLINK เอ้ยเพราะเราก็เป็น
อื ม
BLINK อยู่ในนั
แน่นอ้นเพราะเราได้ทำการจ่ายค่าบัตรคอนไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคกับเพลงนี้นะคะ
น ถูกแล้วนะ
เพลง 꽃 นั่นเองแบบ flower อ่า
อ๋อ
มาดูกันเลยไหม
ไอ้กด กด
กดกดใช่
อ๋อเหมือนพอดกด
pot กดก็คือ pot กด
อ๋อ
ก็คือ pot ดอกไม้ที่ชื่อ pot ใช่ไหม pot กดก็คือ
อ๋อ
pot กดก็คือดอกไม้ที่เป็นซากุระของเกาหลี
อ๋อ
แต่นี่คือกดอย่างเดียวก็แปลว่า
ดอก
ดอกไม้
ไม้
ใช่ค่ะแต่ถ้าดอกอย่างเดียวคือเรา
ดอก โอเคอ่ะดูดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกับ อะไรวะ
flower กด
flower กด อุ้ย หันหลังแล้วหนึ่งเออ เอเอลเอล
ความสวยก็คือไม่ไม่มีอะไรติดอะเนาะ
เออ เอา ก็เป็นคริสเตียนดิออร์
คริสเตียดิออ
สับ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 อืม
เอ้ยน้องแมวด้วย
เฮ้ยน้อง เฮ้ยชุดดีเนาะ สวยไปไหนอะ เออ
เออ
เออ เหมือนแบบระบำเกาหลีป่ะฮะ เด้ง นางเอกเนาะ
เนาะ เหมือนเขาตัวเล็กลงอีกเลยอ่ะ
ตัวเล็กจริง อืม นี่ความเศร้าความเสียใจว่ะ มาเฮ้ย
เออ
เออ ไม่ต้องร้องดนตรีจัดการ
โอ้ย
เฮ้ย มึงนึกถึง Baby Walk อะที่มีดอกไม้ ดอกไม้คาดมืออะ
หรอเพลงอะไรวะลืม
เออ เฮ้ย โอ้ ไม่ถ่ายที่เกาหลีอะเนาะ
ใช่น่าจะแบบ
ถ่ายฝรั่งเศสปะเห็นฟราน
อาจจะ
เฮ้ยต่อแถวต่อม
เขาแต่ว่าเพลงนี้เขาเปรี้ยวูก็ได้เขาคิวก็ได้เนาะ
อืม ติดหูอยู่นะ
มันจะมาเชียร์ปืนนานอ้าวได้เลย
เอ้ ย
กันดาอันนี้คือฟังครั้งแรกนะคะแต่ว่าอ่านเอา <laughs> อ่านเนื้อเอา
เอ้า อ่าบิดมือหน่อยบิดมือหน่อยเฮ้ยเฮ้ย อื
ลูกชายฉันเต้นไหมเนี่ย
ม
อ๋อเต้น
อืม
นี่
ท่าก็ไม่ได้ยากเนาะ ท่าแบบ
ใช
ง่ายๆเอ่อ เออ เน้น feel แบบดราม่าหน่อย
แล้วถ้าเต้นดูเป็น contem อะเนาะดูเป็น contem ผสมอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยดอกไม้ว่ะทำมือรวมเป็นดอกไม้เออ
อืม
โหชุดอะ
เปลี่ยนเก่งอยู่นะ
เออชุดสวยทุกชุดอยู่นะ
แล้วแต่เรื่องชุดสวยเราไว้ใจสไตลิสต์ วาย จี อยู่แล้วนะ <laughs> แบบ
เออ
จึ้งอยู่แล้วอ่ะ
เออ
อ่า
JISOO Flower
คุณเข็มว่าไง
ปรบมือก่อน ก็เป็นเพลงที่เบาๆง่ายๆสบายๆ
อืม
นะก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เหมือนโซโล่ของเจนนี่ที่แบบแซ่บๆลิซ่าก็จะแบบเป็น feel แบบเท่ๆมันๆแล้วส่วนอ่าใส่ร้องก็เป็นโรเซ่ส่วนนี้ก็จะเป็น
อืม ใช
feel แบบว่า
่
น่ารักน่ารักบนเซ็กซี่อ่ะ
คือส่วน คือส่วนตัวไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรพอเราไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้เอาจริงๆกับกับพี่เราไม่ได้คาดหวังอะที่จะแบบว่าเห็นเขาต้องแบบเต้นที่สุดร้องที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าในจุดของแบบจุดความงามที่เขาแบบเขามีติดตัวของเขามาตั้งแต่กำเนิดเนี่ย
อืม เขาแบบ เออใช่ ถูก แล้วเขาก็ใช้เป็นประโยชน์
ใช่เขาใช้มันไม่เป็นประโยชน์ดีมากแล้วก็รู้สึกว่า
เออ เขา
รู้สึก เพลงไม่ได้เกินตัวเขาเกินไปจนแบบจนดูเหมือนพยายามอะนึกออกใช่ปะแต่มันเป็นอะไรที่แบบมีความเป็นมีความเป็นร่วมสมัยดนตรีมีความเก่าอยู่ในนั้นด้วยอ่ะมีมี
อืม เออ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  อืมอืม ถู ก
เอา concept ที่เหมือนไอ้เราอาจจะเคยเห็นสมัยเราแบบเด็ก
ใช่ ที่ มัน feeling ท่าเต้นแบบไม่บอกมากอ่ะวายนึกออกเพลงวายเพลงวายก็มันจะมีแบบเป็นผ้าติดมือก็มีอยู่ใน
ๆเออ
เอ็มวี
เออ
คล้ายๆวายวายวายเออ
เออ เนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันก็คือเป็น trendy ตอนนี้ไงในความรู้สึกเรานะแล้วเราก็รู้สึกว่าภาพสวยอันเนี้ยก็คือให้ภาพสวยเลยแล้วก็ไม่ไม่ค่อยไม่ติดอ่ะส่วนตัวก็ไม่ได้ติดอะไร
อืมอืม อืม อืมอืม ใช่เป็นเพลงที่เหมาะกับตัว
หมดตัวเขา
ใช่เหมาะกับตัวเขาคือแบบไม่ได้รุนแรงจนเกินไปคือแบบว่า ดูแล้วมันไม่ขัดเธอดูว่าดูแล้วออกคือเออ
สบายสบายเออ
JISOO
เออแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันคือมันคือเป็นการโซโล่ที่ถือว่าโอเคเลยนะถือว่าแบบเปิดตัวได้ดีในฐานะของการแบบมาเป็นโซโล่ของตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รอคอยกันมานานนะ
อืม อืม ถูก ใช่ไม่หายไม่จมไม่ลาติน
ใช่ไม่ตายลาตินไม่ตายลาติน
<laughs>
ไม่ตายลาตินค่ะโอเค
เออ โอเคโอเคก็พี่จูสุดยอดยกนิ้วให้เลยนะก็หวังว่าจะมีผลงานให้พวกเราได้ดูอีกเรื่อย
ใช่แล้วก็หวังว่าเพลงนี้เราจะได้ดูในคอนเสิร์ตรอบที่สองเออ
ๆอังกอร์ที่จัดที่ราชมังกีฬาสถา
ใช่
นใหญ่มาก
อยากดูถืออยากดูนะเพราะอย่างน้อยเนี่ยแอบคิดว่าถ้าพอเป็นโชว์แล้วจะต้องดีแน่นอนว่าถ้าเต้นแล้วก็รวมพี่ๆแดนเซอร์ต่างๆแล้วเนี่ยน่าจะแบบจึ้งใจอยู่นะ
อืม เออเออ ชื่นใจ
ก็ขอให้ได้ดูโชว์นี้สดๆแล้วกันเนาะ
อืม ใช่ แล้วไงหวังว่าจะไปเจอบิงทุกคนนะฮะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะไปเจอเจอพวกเราสองคนได้นะ
ใช่ เจอค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะฮะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ
ใช่ค่ะ
อาจพลาดพิงใครไปต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะและ
ใช่ค่ะพาดพิง Baby Walk ไปเยอะเหมือนกัน <laughs> ใช่ในลำดับของเรา
<laughs> เฮ้ยอันนี้คือในตำนาน และนี่คือรุ่น Baby Walk
ใช่ทางเราก็คือ Baby Walk มาก่อน
ใช่ออกวายวา
บายบาย
ยวา
บ๊ายบา
ย
ย